ครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Visa Birdy King One เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิว VCD Karaoke Potato อัลบั้ม Circle นะครับ เป็นอัลบั้มชุดเป็นอัลบั้มที่ 5 ชุดที่ 5 ของวง Potato นะครับ รู้ว่าบนปกมีอะไรครับ ผมเปลี่ยนกล่องไว้แล้วเพราะว่ามีใส่กล่องดำที่ได้มาเมื่อกี้ไปเปลี่ยนกล่องอื่นแทนนะครับ เพราะว่ามีข้างในด้วยครับ ลืมบอกไปครับ ตรงฟอนต์สีส้มจะเป็นคำว่า Potato เป็นชื่อวงนะครับ ฟอนต์สีขาวจะเป็นชื่ออัลบั้มชื่อว่า Circle นะครับ มุมขวาบนจะมีคำว่าคาราโอเกะรูปไมค์หัวไมค์จุดตัว K หรือสลักตัว K พื้นหลังสีส้มนะครับ และจะมีโลโก้รูปตัว P นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของอัลบั้ม Circle ของโลโก้ของอัลบั้มนะครับ มี4สมาชิกคือพี่ปั๊บ พี่วิน พี่การ แล้วก็พี่โอมนะครับ ซึ่งอัลบั้มแรกที่ พี่การอยู่กับวง Potato แล้วก็อัลบั้มสุดท้ายที่ พี่วินอยู่วง Potato นะครับ และจะมีคำว่าคาราโอเกะนะครับ ภาษาไทย โลโก้ บ้านสีเขียวโฮมคาราโอเกะตึก3สีคาราโอเกะ full commercial โลโก้ลูกยิ่ง 25 ปี GMM แกรมมี่จีนี่เรคคอร์ดราคา 155 บาทนะครับ ข้างๆจะเขียนว่าวิดีโอซีดีคาราโอเกะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงสันปกจะเป็นเลขรหัสแผ่น VCD นะครับ อันนี้คือเดือนปีที่จำหน่ายเลขรหัส สงวนลิขสิทธิ์นะครับ Potato Circle เป็นชื่อวงชื่ออัลบั้มแล้วก็วิดีโอ CD คาราโอเกะนะครับ ข้างปกเหมือนกันนะครับ ข้างหลังจะมี โลโก้ตัว P เป็นสัญลักษณ์ของโลโก้ของวงนะครับ ของอัลบั้มนี้นะครับ จะมี พี่ปั๊บ พี่ วิน พี่โอม พี่การนะครับ และมี copyright stamp ด้วยนะครับ รายชื่อเพลง 10 เพลงอยู่ข้างๆนะครับ อันนี้ให้ไปดูเอาเองนะครับ The Official Website gmember.com โลโก้รูปยิ้ม 25 ปี GM Grammy และ Gmember เอ้ย Genie Record เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ GM Fan Club รหัส โหลดเพลงนะครับ และมีคำว่า Potato Circle ภาษาไทยนะครับ มี Copyright Stamp ด้วยนะครับ สงวนลิขสิทธิ์มกราคมปี 52 เลขรหัสแผ่น ความยาวในการเล่น 42 นาที 34 วินะครับ MPEG 1 Capacity Power Color Compact Digital Video เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายผู้ผลิต GM Grammy แล้วก็ที่อยู่ของเขานะครับ VCD เพลงไทย ผลิต 1 ธันวาคม 2551 จำหน่าย 15 มกราคม 2552 เพื่อดูวิธีใช้ที่เพื่อดูและฟังจำนวน10เพลงบาร์โค้ดนะครับ ใบอนุญาต คำว่า Potato Album Circle นะครับ เลขรหัสกท03950/51ผู้รับรองสำเนา บริษัท GM แกรมมี่จำกัดมหาชน ตาปั๊มสีน้ำเงินเป็นอนุญาตกรุงเทพอยู่นะครับ เปิดออกมาจะเป็นสลักชื่อมาเลยนะครับ เป็น Potato Circle นะครับ เป็นผ้าขาว เป็นสลักชื่อเป็นสีดำพื้นหลังสีขาวนะครับ มีโลโก้ลูกกิมมาจากเป็น GM Grammy นะครับ เป็น 25 ปีนะครับ มีโลโก้ Genie Record กรอบไพ่มือสั่นนะครับ มีโลโก้บ้านสีเขียวกับตึก3สีนะครับ แล้วมีใบเลขใบอนุญาตแล้วก็เลขรหัสแผ่นนะครับ สภาพแผ่นก็ มีรอยอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีรอยร้าวตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเลข ringtone full song แล้วก็เพลงรอสายนะครับยังมีวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ อันนี้คือบ้านสีเขียวกับตึก3สีหมายถึงอะไร แล้วก็มีท่านสามารถไป แพร่สิ่งแพร่ภาพได้ แล้วก็มีบทกำหนดโทษตามกฎหมายนะครับ มีโลโก้ VCD Karaoke ด้วย ไม่ชัดขออภัยมันมืดนะครับ โอเค ดูตัวปกในนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นหลังดำครับ ต่างจากขาวนะครับ อันนี้คือเครดิตผู้มีส่วนร่วมใครเป็นคนทำอัลบั้มนี้นะครับ พวกโปรดิวเซอร์นักดนตรีทั้งหมดนะครับ อันนี้รูป4สมาชิกของวง Potato ครับในอัลบั้มนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ